สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ช่องบ่าว ป๊อกแป๊กเจ็ดเก้าศูนย์ Channel ครับ มื้อนี้สิมากิน นี่ครับ ลวกลวกจิ้มกับไข่ต้มครับแล้วก็ ตำแตงครับ โต มีพิธีรีตองหยังมากมายครับ ใส่ไปเลย ข้าวเหนียวครับนี่ ผมก็เลิกงานมากครับโอ้ยเฮ็ดงานโรงงานเมื่อยขนาด บ่มีฉากบ่มีหยังหรอกครับ แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา เลิกงานมาสองทุ่มซั่วสิได้กินข้าวก็ โดนอยู่ครับนี่มีแนวแก้ข้าวนำครับนี่ กินนำกันนะครับเด้อ บ่ใครหลายหรอกครับใส่แบบบ้านๆโลด ลวกจิ้ม ซื้อเขากินให้เขาหรอครับ มีเวลาให้กิน ตำแตงครับ ช่องผมนี่เฮ็ดหลายอย่างเลยครับ ทั้ง ของกิน รีวิวสินค้า รีวิวอาหารอีสาน ของแต่งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นี่เบิดครับสมปิคือ คือชีวิตจริงผมนะว่ามันเป็นแบบเป็นแบบไหน ก็สิมีเฮ็ดกับข้าวแหน่ รีวิวอาหารแหน่นะครับ บ่ค่อยมีเวลาดอก ชีวิต คนอีสานบ้านเฮา ฝาก เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะครับเด้อ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เลยครับ เอาแบบบ้านๆนะพี่น้อง มันยังมากมาย มีฉากหลังบ่มีหยังคือเขาดอก กล้องก็บ่มี มีแต่โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ครับ กินแบบบ้านๆแบบ มีฉากมีหยังดอก ผมมาเบิ่งช่องผมเลยเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักของกินก็มี มักมอไซค์ก็มี รถยนต์รถยนต์ก็มีผมเฮ็ดหลายอย่าง ผมถนัดหลายอย่างนะครับ กินก็ได้ รถมอไซค์ก็ได้ รถยนต์ก็ได้นะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ คือเรื่องราวชีวิตของผมนี่แหละ มีพิธีรีตองอิหยังดอก ม่วนซื่อครับ มีพี่น้องมาเบิ่งผมก็ดีใจแล้วครับ บ่ได้อยากได้เงินดอก เฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ คนเห็นส่ำนั้นล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ต้องโหหลายย้ายห้าง แก่ข้าวนี่ซัดเสมอครับ ขาดบ่ได้แนวหมู่นี้ เราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเราต้องกินนะครับผมเฮ็ดงานโรงงานครับบอกตรงๆเลยผมเฮ็ดงานโรงงาน ในกรุงเทพนี่แหละครับอืม เราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเราก็ต้องกิน กินข้าวกินเหล้ากินหยังแหน่ กินเสมอครับเหล้า เหล้าขาวแหน่เบียร์แหน่ ช่วงนี้ เงินบ่ค่อยหลายก็เหล้าขาวล่ะครับ กินอะไรกินเบียร์ครับ ครับ เลิกงานมาก็สัวสิฮอดบ้าน สัวสิฮอดห้อง สองทุ่มกว่าแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังกินดอกพี่ พี่น้องเอ้ย สั่งได้ซื้อเขาเจ้ากินคือเก่าล่ะครับ อืม เอาแบบบ้านๆไปเฮา แก่ข้าวคือเก่าล่ะครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฮ็ด อยากให้ผม เฮ็ดหยังก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ